Home Around วันนี้ค่ะไหมจะพาไปชมบ้านซีรีส์ใหม่ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง สาม ล้านบาท ฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ พร้อมพื้นที่สำหรับ Work from Home ด้วยจ้า Say hi ค่ะทุกคน พบกับใยไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะ ทุกคนค่ะครั้งนี้เนี่ยไหมขอเปิดด้วยการพาเข้าชมโครงการบ้านเลยดีกว่านะ เอาใจสำหรับคนที่อยากได้บ้านในทำเลวงแหวนลำลูกกานะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ค่ะ ที่มีพื้นที่รองรับการทำงานที่บ้านแบบแยกเป็นสัดส่วนเหมาะมากๆเลยกับยุค New Normal แบบนี้นะคะ แถมราคาเนี่ยนะเริ่มต้นนะคะไม่เกิน สาม ล้านบาทด้วย กับโครงการนี้เลยค่ะ ECO HAUS วงแหวนลำลูกกา จากทาง เอส แอล Estate ค่ะ ECO HAUS วงแหวนลำลูกกา ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกค่ะ เดินทางง่ายนะคะ อยู่โครงการนี้ค่ะจะเดินทางเข้าใจกลางเมือง ก็ใช้ถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับทางด่วนฉลองรัชได้เลย นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตด้วยค่ะ และในอนาคตนะคะ จะมีส่วนต่อขยายจากคูคตมาลำลูกกา ยิ่งจะทำให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นไปอีกค่ะและสถานีที่อยู่ใกล้ๆกับโครงการนะคะ ก็จะเป็นสถานีวงแหวนตะวันออกรอบนอก อยู่ห่างจากโครงการประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รอบๆโครงการค่ะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบครันเลยนะคะ จะซื้อของเข้าบ้านง่ายๆ ที่ถนนลำลูกกาตรงนี้นะคะ ก็มีบิ๊กซี โฮมโปร โลตัส ครบเลยค่ะ แต่ถ้าอยากไปห้างใหญ่ๆ แอร์เย็นๆ อย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็สะดวกเหมือนกันค่ะ หรืออยากจะไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็สะดวกนะคะ ใช้ถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับทางด่วนฉลองรัชประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว หรือจะไปแฟชั่นไอซ์แลนด์ เมกะบางนาก็สะดวกเหมือนกันค่ะ ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกไปได้เลยค่ะ ถือว่าทำเลที่ตั้งของโครงการ ECO HAUS วงแหวนลำลูกกานี่นะคะ เดินทางสะดวกเหมาะแก่การใช้ชีวิตมากๆนะคะทุกคน ตัวโครงการนี่นะคะ พัฒนาบนที่ดินนะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าสิบสาม ไร่ด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดรวมแล้วเนี่ย สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครอบครัวค่ะสำหรับบรรยากาศในโครงการนี่นะคะ ถือว่าเงียบสงบแล้วก็น่าอยู่มากๆนะคะส่วนตัวบ้านนะคะก็ออกแบบมาสไตล์ Eco Modern ค่ะ ซึ่งสอดรับกับทิศทางของลมแล้วก็แดดนะคะทำให้อยู่สบายค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะสำหรับแบบบ้านที่นี่นะคะ มีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายค่ะ และบ้านหลังที่ไหมจะพาทุกคนมาดูวันนี้นะคะ ก็คือหลังนี้แหละค่ะ ชื่อว่ามิลเลตค่ะทุกคนค่ะ เป็นบ้านแฝดทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ ที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะทุกคนค่ะเขามีพื้นที่รอบข้างบ้านนะคะ ไว้รองรับการทำกิจกรรมหรือว่าสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ดินของบ้านมิลเลตเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันจะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และจอดรถได้ สอง คันอ๋อเกือบลืมเลยค่ะ สำหรับบ้านแบบนี้เนี่ยนะคะ เขามีฟังก์ชันพิเศษนะคะ เป็นพื้นที่รองรับสำหรับการทำ work from home ไว้ในบ้านด้วยแล้วค่ะ โอ๊ย พูดแล้วก็ตื่นเต้นเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มา ก่อนเข้าบ้านนะคะ ขอพูดถึงประตูทางเข้าก่อนนะคะ ทุกคน ที่นี่เนี่ยเป็นประตูสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ กระจกเขียวตัดแสงนะคะ ป้องกัน ยู วี แล้วก็สะท้อนความร้อนไม่ให้เข้าสู่ในตัวบ้าน ทำให้อากาศในบ้านเนี่ยเย็นสบาย แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยล่ะค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้ามาข้างในบ้านแล้วค่ะทุกคน ฟังก์ชันแรกนะคะ ที่เราจะพบก็คือห้องนั่งเล่นแบบนี้แหละค่ะ โอ้โห ดีมากเลยนะ นี่จะบอกว่าวางโซฟาขนาดประมาณ สอง ที่นั่งนี้กำลังดีนะคะ แต่ถ้าในความรู้สึกส่วนตัวของไหมอยากจะเพิ่มเก้าอี้นั่งสตูไว้ตรงนี้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ และระยะสายตาในการมองทีวีเนี่ยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราวางทีวีประมาณสัก ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ยก็ได้สบายเหมือนกัน เพราะระยะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างที่สำคัญเลยนะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นนี่นะคะ รู้สึกโปร่งแล้วก็ไม่แออัด เพราะว่า floor to ceiling จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก เมตรละค่ะอะ มุมพักผ่อนนั่งเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่ามุมกินข้าวของบ้านบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่โครงการนะคะ เขาก็จัดวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ประมาณ สี่ ที่นั่งได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเราสามารถที่จะมองเห็นวิวหรือว่าสวนของเราได้ถึงสองฝั่งเลยละค่ะ ด้านแรกนะคะก็คือฝั่งด้านข้างนั่นเองค่ะ เขามีประตูบานสไลด์กระจกบานใหญ่นะคะ ที่สามารถจะสไลด์ออกไปแล้วก็ดูสวนข้างบ้านของเราได้เลยนะคะ ถ้าอากาศดีๆเนี่ยนะ เราเปิดรับลมได้เลยนะคะ ลมโฟลว์ทุกทิศทางเลยละค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่บริเวณด้านหลังนี้นะคะ จะเปิดด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ลมก็โฟลว์เหมือนกัน อุ้ยอะไรจะดีขนาดนี้คะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ที่บอกว่าแยกไว้สำหรับทำห้อง work from home ดีกว่าค่ะอ๋อ เกือบลืมบอกไปนะคะว่าพื้นที่ตรงมุมนี้นะคะที่อยู่ระหว่างพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะ กับพื้นที่ที่จะเตรียมไว้สำหรับทำห้อง work from home หรือว่าเป็นห้องอื่นๆได้เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะสามารถที่จะวางโต๊ะทำงานแบบนี้ได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องของแสงเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถรับแสงเข้ามาได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ชื่นชอบแสงมากๆ ก็อาจจะติดบานมูลี่แบบนี้ไว้ก็ได้นะคะ โอ้ก็รับแสงสว่างเหมือนกันนะ มาดูพื้นที่กันดีกว่านะคะ ที่ใหม่บอกไว้ว่าทางโครงการเขาได้เตรียมพื้นที่เอาไว้สำหรับ work from home นะคะ เพื่อเข้ากับยุคกับสมัยนี้มากๆ ก็คือพื้นที่ตรงส่วนนี้แหละค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่สมาชิกในบ้านของเราเนี่ยนะคะ มีมากหรือว่ามีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ หรือว่าทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าห้องนี้อยู่บริเวณชั้นล่างนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะ ข้างในห้องเนี่ยมีขนาดกว้างด้วยนะคะ ดูสิคะ มาดูอีกหนึ่งมุมกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งบ้านมาตรฐานที่ทางโครงการส่งมอบให้นะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นที่นะคะ จุดแผนที่นี้นะคะ เชื่อมต่อกับประตูลานซักล้างด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบทำกับข้าวมากๆแบบอย่างจริงจังแล้วแล้วก็ไม่ขอแนะนำนะคะว่าสามารถที่จะย้ายครัวไปไว้บริเวณด้านหลังได้ เพราะว่าด้านหลังนี่นะคะมีพื้นที่มากพอสมควร เราสามารถที่จะทำกับข้าวได้อย่างเต็มที่โดยที่กลิ่นไม่เข้าในบ้านเลยแหละค่ะอ่ะพาไปดูห้องน้ำกันหน่อยดีกว่าค่ะห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ คือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างคืออยู่ใต้บันไดนี้เองค่ะ ห้องน้ำด้านในนะคะทุกคน จะบอกว่าสามารถนะคะที่จะอาบน้ำได้เลยนะ ในกรณีถ้าห้องข้างล่างเนี่ยทำเป็นห้องนอน เราสามารถใช้ห้องน้ำชั้นล่างได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำที่อยู่ด้านในของเขาเนี่ยนะคะ ก็ไม่อึดอัดด้วยละค่ะ แม้ว่าจะอยู่ใต้บันได และมีช่องรับแสงระบายอากาศแบบนี้ด้วยละค่ะ เราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ อ้อจะบอกว่าที่บันไดของที่โครงการนี้นะคะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ก็จะแข็งแรงแล้วก็คงทนนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ ไว้รับแสงด้วยนะคะ จึงทำให้มีแสงสว่างในช่วงระหว่างที่เราเดินขึ้นบันไดทำให้การขึ้นลงบันไดที่นี่นี่นะคะ มีความปลอดภัยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะชั้นสองนี้นะคะ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าทั้งสองห้องนี้นะคะ มีขนาดเท่ากันเลยค่ะ เหมือนเราได้ห้อง Master Bedroom ถึงสองห้อง และชั้นสองเนี่ยนะก็มีความโปร่งแล้วก็โล่งมากๆนะคะ เพราะว่า floor to ceiling ชั้นสองเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ถือว่าอยู่โซนหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วดูสิคะว่าฟังก์ชันของบ้านนะคะ มีขนาดกว้างมากๆนะคะ บริเวณห้อง Master Bedroom นี่ถึงขนาดที่เราจะวางเตียงขนาดประมาณ ห้าถึงหก ฟุตได้อย่างสบายเลยนะ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าปกติแล้วนี่นะคะ ที่ใหม่เคยเห็นนะ หน้าต่างเขาเนี่ยจะไม่กว้างขนาดนี้นะ แต่สำหรับโครงการนี้นะคะ หน้าต่างในห้อง Master Bedroom เนี่ยมีขนาดกว้างแล้วก็สูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็สามารถที่จะมองเห็นวิวได้อย่างสบาย ข้อสำคัญของโครงการนี้นะคะ ก็คือตัวบ้านนะคะจะหันหน้าทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะคะ หลบแดดแล้วก็รับลมได้อย่างเต็มที่เลยละค่ะอ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างดีกว่านะคะ มุมนี้สำคัญสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายทุกคนเพราะเราก่อนออกจากบ้านก็ต้องแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าใช่ไหมคะสำหรับมุมนี้ค่ะก็สามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าแบบนี้ไว้ได้นะคะเป็นมุม walk-in closet ในห้องส่วนตัวนั่นเองนะคะหรือว่าจะทำโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ยาวไปเลยก็ได้ค่ะเพราะพื้นที่บริเวณห้อง master bedroom ค่อนข้างกว้าง ฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะในห้อง master bedroom ก็คือสามารถเดินเชื่อมเข้าสู่ห้องน้ำได้เลยละค่ะ ส่วนห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนี้นะคะที่สามารถเชื่อมต่อจากห้อง Master Bedroom เนี่ยก็แยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้แบบนี้เนี่ยนะคะรวมถึงเรามีช่องระบายอากาศด้วยนะถ้าอยากเป็นสัดส่วนนะคะเราก็แค่เพิ่มฉากกั้นห้องน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ มาถึงห้องนอนที่สองบ้างดีกว่านะคะไม่บอกเลยว่ามีขนาดไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะคะแล้วก็มีขนาดที่พื้นที่กว้างถึงขนาดที่วางเตียงประมาณ ห้าถึงหก ฟุตได้บิวตู้เสื้อผ้าได้มีโต๊ะข้างเตียงได้นะคะรวมถึงสามารถที่จะมีพื้นที่ในการบิวโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะทางโครงการค่ะก็ได้ออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่กว่าหนึ่งไร่เลยนะคะมีคลับเฮาส์ค่ะสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะที่มีอุปกรณ์ที่ครบครันมากๆที่สำคัญนะคะมี co-working space ค่ะที่มีความทันสมัยแล้วก็มีไลฟ์สไตล์นะคะถือว่าเป็นส่วนกลางที่แตกต่างจากที่อื่นเลยนะคะและที่สำคัญยังรองรับทุกการทำกิจกรรมของทุกเจเนอเรชันอีกด้วยละค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี และการเข้าออกที่นี่นะคะใช้คีย์การ์ด Access ค่ะรวมถึงความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือรั้วของโครงการที่มีขนาดสูงถึง สาม เมตรทำให้เราอยู่ในโครงการได้อย่างปลอดภัยเลยละค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้บ้านที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตแบบคนเมืองแถมยังได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้แล้วแล้วก็มาดูได้เลยนะคะกับโครงการ ECO HAUS วงแหวนลำลูกกาค่ะสำหรับแบบบ้านที่ไหมพาทุกคนมาดูนี่นะคะชื่อว่ามิลเลตนะคะถือว่าเป็นบ้านแฝดทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยวค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทถือว่าราคานี้เนี่ยในทำเลแบบนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอย่าลืมแวะมาดูกันนะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจของไหมเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไหมจะต้องพาทุกคนนะคะไปหาอาหารอร่อยๆหรือว่าคาเฟ่นั่งกันดีกว่าเนาะเราให้รางวัลตัวเองกับการทำงานวันนี้ของเราซะดีกว่าอ่ะจะเป็นร้านไหนที่ไหนเดี๋ยวไหมพาไปกันดีกว่าค่ะ และนี่แหละค่ะทุกคนร้านที่ใหม่เลือกมาทานนะคะ ก็คือร้านบุญเฮล Coffee and Cafe นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่แถวแถวลำลูกกาคลองหกค่ะ ดูบรรยากาศสิคะ โอ้โห สบายมากเลย จะนั่งห้องแอร์ก็ได้ แต่ไม่ไม่ขอเลือกนั่งโซน outdoor เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่แยกมาเป็นส่วนตัวแบบนี้ของแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะแล้วก็มีผ้าม่าน อากาศแบบนี้เราก็ต้องเลือกนั่งทานที่แบบนี้ถูกไหมคะส่วนเมนูที่ recommend ของร้านนี้เนี่ยนะคะ ที่ใหม่เลือกมาอันนี้ค่ะ ก็คือปอเปี๊ยะกุ้งสับนะคะ ซึ่งเป็นกุ้งล้วนค่ะ ตัดมานะคะอันนี้เป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ ข้าวผัดกากหมูค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยนะเป็นห่อหมกปลากระพงใบเหลียง สุดท้ายนะคะก็เป็นกุ้งเจ้าชู้หรือว่ากุ้งซอสมะขามนะคะ ส่วนของหวานที่นี่ก็มีเค้กส้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ ด้านนี้ค่ะ เครื่องดื่มคือ กาแฟมะพร้าว เอาสิ งงเหมือนกันว่าเข้ากันได้ยังไงนะ แต่ว่า เขาบอกว่า signature ทั้งนั้นเลยนะอะเริ่มทานกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอทาน เรียกน้ำย่อยกันก่อน ถือว่าภารกิจของไหมวันนี้นะคะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนแถมท้องของไหมก็ยังอิ่มอีกด้วยนะ ถ้าทุกคนนะคะอยากได้ที่อยู่อาศัยนะคะ ในทำเลวงแหวนลำลูกกา ก็สามารถแวะไปดูที่โครงการได้นะคะ กับโครงการ ECO HAUS วงแหวนลำลูกกานั่นเองนะคะ ตัวโครงการนี้นะคะเปิดให้เยี่ยมชมประมาณ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเยี่ยมชมโครงการเสร็จแล้วก็มาหาอาหารอร่อยๆทานกันแบบใหม่ได้นะคะ ที่ร้าน บุญเฮล Coffee and Cafe นะคะ เดินทางจากโครงการมาประมาณสัก ห้า นาทีเท่านั้นแหละค่ะ ปักหมุด Google Map ก็ขึ้นแล้วนะ วันนี้หมดเวลาของใหม่แล้วนะ ครั้งหน้าค่ะ Home Around จะพาทุกคนไปครบจบเรื่องบ้านและหาอะไรอร่อยๆทานที่ไหนห้ามพลาดนะ วันนี้ใหม่ขอดื่มด่ำบรรยากาศก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย